สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ๋ามากินข้าวต้มกับสาวแพ้วกัน นี่ ไอ้เต้าหู้ผัดสาวแพ้วใส่กล่องแล้วไง ก็เลยไม่ได้เทใส่จานอีกนี่ผักดองผัดไข่ เนื้อเค็มแดดเดียวปลา แซลมอนแดดเดียว ปลาซิวแก้วทอดเค็ม ไม่รู้จะกินอะไรดีโอ้ยข้าวต้มค่ะเพื่อนๆข้าวต้ม ไปค่ะไปกินกัน มาค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มาค่ะ มากินข้าวค่ะ อากาศร้อนๆ กินข้าวต้มด้วย อากาศร้อนๆ กินข้าวต้มดีนะ ทำเยอะๆเลย กินหลายๆมื้อ ผักดองผัดไข่ อากาศร้อนจะ แก้ผ้าอยู่แล้วเพื่อนๆ เวลาร้อนร้อนจริงนะ Swiss อ่ะ ผักดองนี่ก็ดองเองแหละเพื่อนๆ มันเปรี้ยวมากๆก็เอามาผัดไข่อร่อยอยู่กินกับข้าวต้ม ใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์แล้ว ผัดไข่อร่อย ข้าวต้มไม่ร้อนมากอุ่นๆ ปลาซิวแก้วปลาซิวแหละ ไม่ใช่ซิวแก้วตัวมันไม่เป็นใส ก็ปลาซิวแหละซื้อมาจากมหาชัย สาวแพ้วก็ทอดอย่างเงี้ยจะกินหรือเปล่า จะไปฝากเพื่อนด้วย ชิมหน่อยฝีมือตัวเอง อร่อยอยู่ แดดดีมาก กลับมาเวียนหัวอีกแล้ววันนี้ ปลาซิวอร่อยไม่เค็ม ลูกสาวส่งมาให้จากเมืองไทย เต้าหู้ผัดขิง ไม่มีอะไรเค็มเลยปลานี่ก็ไม่เค็มมาก นี่เราก็ผัดเอง อากาศร้อนๆเพื่อนๆหาอะไรกินที่มัน รสชาติไม่จัดจ้าน ผักดองมีอีกกระป๋องนึงนะ อีกกระป๋องนึงนี่ยังไม่เปรี้ยวมาก แต่ก็เปรี้ยวแล้ว ชุดนี้มันเปรี้ยวมาก จับผัดไข่เรียบร้อย อากาศร้อนอยู่บ้านโป๊เลย เรื่องของเรื่องที่ทำเยอะไม่ใช่หรอกนะ มันอยู่ในตู้เย็นหลายอาทิตย์แล้วเดี๋ยวมันจะเสีย จริงๆมันไม่เสียหรอกเพื่อนๆ จับผัดไข่ข้าวต้มเลย สาววันแพ้วว่าจะไปฉีดวัคซีนโคโรนาเพื่อนๆ มันก็เงียบๆแล้วนะ นึกในใจไม่ไปแล้วแหละ แล้วสาววันแพ้วก็ ช่วงนี้ก็อดๆแอดๆเรื่อง เวียนหัวเนี่ย วันนี้กลับมาเวียนหัวอีก อร่อยนะผักดองผัดไข่ อร่อยกินกับข้าวต้ม เพื่อนๆที่ดองผักแล้วมันเปรี้ยวหลายๆวันเปรี้ยวอ่ะ มันเปรี้ยวเกินจริงอ่ะนะพี่อ่ะ ผักไก่กำลังดี บีบน้ำออกให้แห้งเลยนะเพื่อนไม่ต้องล้าง เพราะเราดองเองนะ บีบน้ำให้แห้งเลยแล้วก็ หั่น ผัดก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ผักอันนี้มันมีต้นหอมมี หลายอย่างเลยนะดอกหอมก็มีต้นหอมก็มี กะหล่ำปีมันดองปนๆกันเปรี้ยวเปรี้ยวมาก แกะมาผัดอร่อยเลย ลืมเต้าหู้ไปเลย อากาศแล้วเราสงสารแมวนะแมวมันร้อนมัน ไปแอบนอนตรงมุมบ้าน ที่เย็นๆขนเขาเยอะไง พันธุ์เปอร์เซียขนเขาเยอะ สงสารนางแอบนอนอยู่มุม ห้องรับแขก ทอดใหม่ๆอร่อยกรอบ เขาก็ไม่เค็มนะ บางเจ้าเค็มเค็ม บอกลูกสาวว่าซื้อก็ดูดีๆแพงหน่อยไม่ว่าให้ไม่เค็ม แซลมอน ไม่กินหรอกจะห่อไปฝากเพื่อน คนแอฟริกา วันก่อนตุ๋นเนื้อติดเอ็นก็ไปฝากนางห่อนะ ทำงานอยู่ด้วยกันมาเนี่ยจะ20 ปีแล้วสองคนเนี่ย อยู่ด้วยกันมา แต่อยู่คนละแผนกนะ เราช่วยเหลือกันตลอด ก็จะไปดูดฝุ่นดูบ้านให้แม่ เวียนหัวเลยไม่ไปเลย อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆสองถ้วย อยู่ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าไปแล้วค่ะ ร้อนเหลือเกิน